สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel โกยกระจาย อิโนอุเอะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นเซ็นสัญญาเข้าร่วมริยาดซีซั่น 2024 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการมวยญี่ปุ่นทันทีเมื่อ The Monster นาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่น เจ้าของเข็มขัดแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวท 4 สถาบัน WBA WBC IBF และ WBO ได้เซ็นสัญญากับกลุ่มริยาดซีซั่นโดยงานนี้กำปั้นวัย 31 ปีได้เผยเรื่องนี้ด้วยตัวเองผ่านโซเชียล ผมได้เซ็นสัญญากับริยาดซีซั่นผมมีความสุขที่สามารถทำลายกำแพงทางชนชั้น และเซ็นสัญญาที่ใหญ่แบบนี้ได้ ผมเชื่อว่าการเซ็นสัญญาในตอนนี้จะเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับในช่วงครึ่งหลังของอาชีพการชกมวย และจะเร่งให้ผมเติบโตได้อย่างรวดเร็ว จากนี้ไปทุกไฟต์จะเป็นเกมสำคัญ ดังนั้นโปรดสนับสนุนผมต่อไป ซึ่งรายละเอียดของสัญญาในครั้งนี้ไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใด แต่สื่อหลายสำนักคาดว่ามันมีมูลค่าสูงถึงเกือบ 20 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 670 ล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับริยาดซีซั่นเป็นกลุ่มทุนที่จัดกิจกรรมความบันเทิง วัฒนธรรมและกีฬาที่จัดขึ้นในกรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว ซึ่งถึงตอนนี้พวกเขาได้เซ็นสัญญากับนักมวยดังระดับโลกเข้าร่วมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อูซิก เทเรนซ์ ครอฟอร์ด อาตูเบเตอร์บิเยฟ และดิมิทรี บิวอลที่จะเข้าร่วมในซีรีส์ปี 2024